สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามา รับชมกันนะครับ ไร่ศรีเพิ่มพูน ของเรานะครับบ่ใช่ว่าจะเลี้ยงงัวอย่างเดียวนะครับ เรายังมีไก่ ครับเลี้ยงไก่นะครับไว้จะนะครับ ไก่บ้านเฮานี่ครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ ไก่ก็มางามครับ ตอนนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ เลี้ยงไก่ก็ทำรายได้ นะครับ ต่อรุ่นก็หลายบาท นะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็ กดติดตามนะครับ กด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้ได้ด้วยครับเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างคลิป นะครับ นี่อยู่นี่ก็เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ บ้านเฮานะครับ เป็น ไก่บ้านเฮานะครับเลี้ยงกัน เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับ หลังจากการเลี้ยงงัว นะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ แล้วก็ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ เพื่อนๆได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ